สวัสดีค่ะ Just for fun by kru Khwan นะคะ วันนี้พาทุกคนมาเล่นเกมทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับผลไม้กันค่ะ คลิปนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ มีทั้งหมด 15 ข้อ มีคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรบ้าง ไปทำกันเลยค่ะ
Three, two, one, zero.
จากภาพตรงกับข้อใด เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลย Pineapples สับปะรด จากภาพตรงกับข้อใด เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลย Tamarinds Tamarinds มะขาม จากภาพตรงกับข้อใด เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลย Oranges Oranges ส้ม จากภาพตรงกับข้อใด เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลย Cantaloupe Cantaloupe แคนตาลูป จากภาพตรงกับข้อใด เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลย Watermelon Watermelon แตงโม จากภาพตรงกับข้อใด เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลย Sugar apple Sugar apple น้อยนา จากภาพตรงกับข้อใด เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลย Rambutans Rambutans เงาะ จากภาพตรงกับข้อใด เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลย Strawberries Strawberries Strawberry จากภาพตรงกับข้อใด เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลย Bananas Bananas กล้วย จากภาพตรงกับข้อใด เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลย Rose apples Rose apples ชมพู่ จากภาพตรงกับข้อใด เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลย Guava Guava ฝรั่ง จากภาพตรงกับข้อใด เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลย Mangosteens Mangosteens มังคุด จากภาพตรงกับข้อใด เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลย berries berries เบอร์รี่ จากภาพตรงกับข้อใด เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลย Sapodilla Sapodilla ละมุด ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 15 ค่ะ จากภาพตรงกับข้อใด เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลย Jujubes Jujubes พุทราค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเกมทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษ EP 3 นี้เกี่ยวกับผลไม้นะคะ พอจะทำกันได้ไหมคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Just for fun by kru Khwan ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย